เวฟร้อยห้าไอ ไมฟ้านะครับสตาร์ทเท้านะเครื่องเดิมนะครับเล่มชุดโอนครบป้ายทะเบียนครบนะครับ ชุดสีเป็นแท้ทำสีนะครับ เครื่องเดิมฟิตใหม่นะครับไม่ดังไม่ควัน เครื่องไม่เยิ้มนะครับแข้งไม่มีแตกนะ ใต้เบาะสวยนะครับเบาะเดิมแท้ ไมล์ขึ้นครบนะครับ สูงต่ำติดครบมีสวิตช์ปิดไฟนะครับ ไฟท้ายติดอะไรครบหมดนะ เครื่องเดิมฟิตใหม่นะครับ สตาร์ทนิ่งๆสนใจสอบถามได้นะครับรถอยู่แม่วงนครสวรรค์จัดส่งได้ทั่วประเทศ วิดีโอคอลดูรถได้